สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องกับโอลีฟนะครับ วันนี้ผมจะมาฉลองได้ตัดผมใหม่นะครับ หล่อไหมหล่อไหม ดูนะครับ วันนี้เราก็จะมาฉลองด้วยการกิน มาม่า 20 ถุงนะครับผมกับน้องสาว เป็นมาม่าถาดครับผมหนึ่งห่อไหนจะมี นี่นะครับ10 ซอง มาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผมรสต้มยำกุ้ง ตามมาม่านะครับผม สามารถหาซื้อได้ร้านไอที่ร้านสะดวกซื้อกับเซเว่นนะครับผม งั้นเราไปต้มกันดีกว่าไปเลย
ดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาต้มมาม่ากันนะคะ วันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้าง มาดูกันเลย มีปูอัดนะคะ มี ลูกชิ้นค่ะ แล้วก็มี ผักบุ้งกินแล้วตาจะหวาน นี่นะคะหลังจากที่มาม่ามันใกล้จะสุกแล้วนะคะเราก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลย
ใส่เลย
แล้วสุดท้ายก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ คน คนไปเลยค่ะทุกคน
โอ้นี่นะครับทุกคนดูสิ มันดิ้นได้เหมือนพุดดิ้งครับผม โอ้โหดูสิจากนั้นเรามาใส่ซอสพริกซอสมาม่ากันนะครับ เอาละครับผมตอนนี้มี3คนนะครับ ในสีภรรยาผมก็จะร่วมแจมกับคลิปนี้ ทุกคน เพียงแค่20ถุงมันก็เด็กๆอะครับ
เด็ก
คนดูสิชีสครับผม อุ้ย ดูสิคนทุกคนดูสิ โอ้โห ชีสเยิ้มๆ โอ้ทุกคนดูสิ มันคนยากมากเลย
มันน่ากลัว
เอาละครับ
พูดมันน่ากิน
ฮะ
พูดมันน่ากิน
ทำไม ลุยครับผมลุย ทุกคนนี่ผมก็มีชีสนะผมก็ใส่ลงมาแล้ว จึก จะเป็นต้มยำชีสนะครับ
ลุย
ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อ๋อสุดยอด ฮอน อืม
อืม
อืม อร่อย ได้แล้วเนาะ อืม โอ้ very good ไหนอู้กล้องนะอร่อยอ่ะรู้สึกไหนอู้กล้อง แต่มีแฟนคลับ FC มา
อืม
บอกแล้วอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยโคตรโคตร
อืม เราจะสู้ไปด้วยกัน3คนนะครับ20ห่อ กดน้ำมาเลย โชว์กล้องมาว่า
โอ้ยเดียว
โอเคทุกคน หมดนะ
อันยัง
นะ
อืม อยู่ตรงนี้นี่เอง
อืม
มาป้อนอย่างตรงนี้เนี่ย
เนาะ
เออ
แค่20ซองเองนะครับ
ถ้าหนึ่งแล้วซองมันจะเป็นแบบไหนวะ
มันสุดยอดแค่ไหน
ซองเดียวหิวแล้ว
อยู่หรอ
น่าจะสัก3 ซองนี่ค่ะ
เออ
เหลือตั้ง17 ซอง
หาเรียบร้อยค่ะ เอาใส่ถ้วยไว้
ต้องดู
เอาก็ไปตัดแล้วบอกนี้
ทำไรเอาเพิ่มเอามา
เราทำแรปกันอะ
ทำวิดีโอสดอะ
เดี๋ยวก็ไปตัดเอาละ กำลังแข่ง
กินนะ ถ้วยมา
เอาเพิ่มมา
อร่อย
เอาจานแบนเลยแม่ใหญ่ๆเลย
อร่อยมากๆไม่ไหวแล้ว แต่เมื่อขอหนึ่งคำดิ ในความรักของเราอะ
ไม่ความรักของเราไม่มีคุณค่า
แต่ฟิลในความรักของเรา
นะ เกิน มันเป็นอย่างน้องกินได้ พอแล้ว
เดี๋ยวก่อน ความรักที่พี่มีให้กับฟิล
อ๋อ
กิน ไหวไม่ไหวดูกันต่อไปนะครับ
แค่22เอง สู้ๆทุกคน
โอ้ต่างกันมากเลย
อืม
ก็ผมดูเจ้า
ดูหน้าไม่อ้อม
เนี่ย
อร่อย
แม่นอนไหน
อ๋อไอ้ก็น้องความหักอะไร
มา
เอาเล่นเอาเล่นเอาเล่น
นี่เพียงแค่เริ่มก็จะไม่ไหวแล้วนะครับทุกคน11 นาทีก็กว่าแล้วผมยังกินไม่หมดเลย
เออต้องให้เอมันถึงจะงดอ่ะ
ไม่ต้องน่าจะพรเดียว ความหักที่น้องมีให้ อ๋อ อร่อยไหม
มันก็
ข้าวนะ
ทุกคนดูสิเยอะมากเลย
ดู
มันยังไม่ลงครึ่งอะครับ
น้องจะกินทั้งหมดคอยดู
โอ้แล้วอู้
ยั่วไม่ยั่วไม่รู้เดี๋ยวหมายั่วแน่เชื่อผมเดี๋ยวหมายั่ว ไม่ไหวแล้วครับผม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เขาด้วยก็ดีๆบ๊ายบาย